รอง
แต่ว่ามีโรคประจำตัวอยู่ อ๋อ เป็นเบาหวาน
อ๋อ
เป็นเบาหวานครับ
อ๋อเป็นเบาหวาน
อืม เป็นมานานยังครับ?
<chuckles>
เป็นมาก็ประมาณตีไว้สัก ยี่สิบ ปี
โอ้ยี่สิบ
อ๋อ
ปีแล้วเหรอ?
ยี่สิบปี
ปีโอ้โฮ
คุณหมอเขาจะบอกว่า อันนั้นก็ห้ามทาน
อันนี้ก็ห้าม
อันนี้ก็ห้ามทาน
อันนี้ก็ห้ามทาน อันนู้นก็ห้ามทาน
อา
ครับ
อา
ต่อหน้าหมอก็ไม่เคยทานครับ
อา
อืม
คนเป็นเบาหวานทุกคนเนี่ยบอกได้เลยครับว่าเสื่อมถอยหมด
ใช่
สภาพร่างกายเนี่ยเสื่อมถอยหมด ก็คือเรื่องเพศก็จะเสื่อมถอยไปด้วย
ทุกอย่าง
อืม
อา เพราะฉะนั้น ไอ้ ไอ้กิจกรรมที่ว่าเนี่ยมันก็ทำอะไรไม่ได้
ก็คือง่าย ๆ อะ
เออ
พี่กลับบ้าน พี่เคยเปิด
อืม
กลับไปถึงบ้านก็เปิดฝาชีดูมีกับข้าวไหม
อา
อืม
ผม สอง สอง ปีหลังมาเนี่ย ผมไม่เคยเปิดฝาชีดูเลยอะ
ครับ
อืมโอเค
อ๋อ ครับ ทีนี้ปรากฏว่าพอมารู้จักจงหัว
ตัวเป่า
แล้วได้เริ่มทานจงหัวตั้งแต่เมื่อไหร่?
อืม คือเมื่อประมาณ สอง เดือนที่แล้ว
อืม
แล้วพอทานเข้าไปเนี่ยมันจะเริ่มเห ร เริ่มเห็นข้อแตกต่างยังไงครับ เมื่อไหร่
อย่างแรกที่ผมทาน
กี่ครั้ง กี่ขวด อา
ผมทานอย่างแรกก็คือ เอ่อ ครั้งแรกเนี่ย เรื่องอ่อนเพลียผมหาย
ครับ
เอ่อ อย่างที่ สอง เอ่อ คือคนเป็นเบาหวานมันจะเป็นแผล
ครับ อา
แผลผมหาย
อืม อืม
อ๋อ
อา
อา
อืม
คน คน เพื่อน เพื่อนผมเพิ่ง เพิ่งเมื่อ สองวันนี้เอง
คือต้องไปยกของแล้วไปโดนอะไรบาดมาครับ?
เอ่อ เป็นรางน้ำฝน
รางน้ำ
รางน้ำฝนราง
อ๋อรางน้ำฝนเป็น เป็น เป็นสังกะสี
เป็นสังกะสีใช่ไหม?
มันมัน มัน ตัว ตัวนี้ไม่ใช่สังกะสีครับแต่ว่ามันก็บาดลึก
ไม่เป็นไรแต่ว่ามันบาดก็คือบาดลึกเป็นแผลลึกเลย
เหรอ?
เป็นแผลลึกเอ่อ
เย็บกี่เข็มครับ?
เย็บเนี่ย สี่ เข็ม ความลึกประมาณ หนึ่ง เซนติเมตร
โอ้โฮ
เลือดโชกเลย
ก็เห็นมันจุกอะพี่
โอ้โฮ
แล้วเป็นแผล ทีนี้พอเป็นแผลอย่างงี้ คนเป็นเบาหวานแน่นอนหายยาก
แผลเนี่ยมันเพิ่งจะเป็นหนอง
ก็เปิดให้ดูเออ
เพราะว่าคนอ้วนทุกคนเหงื่อมันเยอะ
อา แล้วพี่ แล้วพี่ธงชัยบอกว่า
พี่ พี่ พี่ธงชัยเขาบอกว่า เอ่อ ลอง ลองเอาไข่มุกเนี่ย
เอาเอา เอาน้ำไข่มุกนี่นะครับทา
น้ำไข่มุกเนี่ยทา
หยดลงไปแล้วทา
แกบอกว่าของ ของคนจีนเนี่ย เอ่อ ไข่มุกคุณสมบัติของ ของคนจีนคือไข่มุกเนี่ยจะรักษาแผลเน่า
อา
ซึ่ง คือใน ใน ใน ในสมุนไพรเนี่ยมันจะมีรสหวาน
อืม
อืม
แล้วพอทาปรากฏว่า
พอทาแล้วเนี่ยมันยิบ ๆ ๆ ๆ มันเหมือนเอาเข็มมาทิ่ม
อืม
อืม
แล้ว แล้วยังไง วันสอง
แล้ว
วัน สาม วันแล้วมันเกิดอะไรขึ้น?
ประมาณสาม วัน แผลมันแห้งพี่
เหรอครับ?
มันแห้ง แห้งไปเอง ผมยังงง
อืม
ทุกวันนี้ผมยังงง แล้วผมไปเชื่อพี่เขาได้ไง คือ คือมันแห้งไงครับ
อ๋อ
อืม
คือ
เป็นเบาหวานเนี่ยจะรู้
บอกตรง ๆว่าทีแรกเนี่ย ผม ผมคิดว่าผมอาจจะเสียแขนแล้ว
อันนี้ต้องไปถามรายละเอียดกันเลย แล้วก็ไปพิสูจน์กับจงหัวที่บริษัทได้เลย ได้